สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จีก็จะมาเล่นแมป 99 คืนในป่ากันนะครับ เนื่องจากมันมีอัปเดตใหม่เนาะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปที่พี่จีลงเอาไว้แล้วนะครับ น้องกวางเจ็บโดนทำร้าย คือเมื่อกี้นะครับ กวางโดนทำลายนะครับ พี่จีก็เลยจะมาช่วยน้องกวางกันนะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นเป็นภาษาไทยเขาจะเขียนว่ากบเนาะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับผม นี่ครับเรียบร้อยแมปขยายแล้วไหนดูซิ เฮ้ยนี่มันกวางนี่หว่า อุ้ยน้องเจ็บนะครับ ดูดิทุกคนเหมือนจะมีแสงสีแดงนะครับ2จุดบอกว่า เราจะต้องมารักษาน้องกวางนะครับ2จุดนี้ แต่เหมือนเรามีอันนี้ให้เก็บได้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นขนอะไรสักอย่างขนสีม่วงๆ เดี๋ยวเก็บไว้ในแคมป์ก่อน เดี๋ยวพี่จีจะพาทุกคนนะครับ มาดูว่าเราจะช่วยน้องกวางกันยังไง แล้วก็มาดูว่าหลังจากที่เราช่วยไปแล้วเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ โอ้ยมันบั๊กตรงนี้อีกแล้วคนดูมันหยิบ พัดลมไม่ได้ พี่จียังไม่เคยได้แบบว่าได้อัดคลิปไงคนดู นี่ก็จะเป็นคลิปแรกที่พี่จีได้อัดนะครับ อุ้ย กวางมันร้องอ่ะคนดู เดี๋ยวเอาเนื้อออกก่อน เอาของที่มันจำเป็นเนี่ย พวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยเนื้อเก็บไว้ก่อน เฮ้ย เจอกล่องรูบี้นะครับ กล่องแดงตรงนี้ ขอแบบดีๆเลยนะ ได้เลื่อย โอ้ย อะไรมันจะโชคดีปานนั้นเนี่ย วันนี้พี่จีมาถ่ายคลิปครั้งแรกก็คือได้เลย แต่หนังหมาป่ายังไม่ได้นะตอนเนี้ย ไม่เป็นไร เรามีของที่ โอเคแล้ว เดี๋ยวพี่จีจะไป ช่วยกวางก่อนนะครับ ก็คือเราต้องตุนอาหารด้วยใช่ไหมรู้สึก ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองตุนมาเยอะก่อน กับเนื้อหมาป่า เนื้อหมาป่ามา เนื้อหมาป่ามาแล้ว หมาป่ามาเลยหลายๆตัวมา ได้มาเยอะเลย ได้หนังหมาป่ามาด้วยนะ เดี๋ยวหนังหมาป่าดรอปไปนะครับ พอดีพี่จีชวนน้องแคนดี้มาเล่นด้วยนะครับ อันนี้หนังหมาป่าดรอปไว้ โอเค เรียบร้อยฮะ เราไป ฮิวพี่กวางก่อน 1จุด ยังไงต่อ พี่กวางฟื้นมายัง อ้าว ต้องเอาให้กินใช่ไหม กินเยอะนะเราเนี่ย โอเค นี่ เอานี่ไป อุ้ย มาจากไหนเนี่ย อุ้ย ชิปพี่จีตุย เอ้ยมาแล้ว แล้วพี่จีก็หิวไงคนดู กวางมันไปไหนวะ เดี๋ยวกวางอย่าเพิ่งไปไหนนะ ขอกินเบอร์รี่ก่อน เหมือนเขาจะดมกลิ่นตรงนี้นะครับ อุ้ยขอบคุณครับน้องแคนดี้ ยังไงจ๊ะ ดม ดมแล้วไง ตามกวางไปฮะ คัดซีนมาพอดีเลยฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนวันนี้พี่จีลองอัดคลิปครั้งแรก โอ้โห ก็คือกวางเนี่ยมันก็จะจำการช่วยเหลือของเราไว้นะครับช่วยกวางแค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยทีนี้เนี่ยพอเราช่วยกวางแล้วเดี๋ยวกวางก็จะมาช่วยเรานะคนดู เราจะต้องไปนะนิดนึงนะคนดูถ้ำที่กวางไปบุกนะทางข้างหน้านี่เอง นี่ถ้ำนี้เลยครับ แล้วก็คือมีบุกด้วยไง อุ้ยได้เมดคิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นถ้ำนะเอ้าพี่จีติดบั๊กคนดู โอเคนึกว่าจะติดบั๊กเอ้ยติดจริงด้วยว่ะพี่จีมาได้แล้ว ออกไงอ๋อโอเคนึกว่าติดบั๊กแล้วตรงนี้มันจะเป็นถ้ำนะครับคิดว่าน่าจะเป็นถ้ำที่ตัว monster ตัวค้างคาวนี่แหละออกมา เอาเนื้อหมาป่าก่อนเอ้ยได้หนังหมาเต็มเลย เดี๋ยวรอดูนะครับคืนนี้คือมีลัทธิมาบุกไม่รู้ว่าพี่กวางจะมาช่วยหรือเปล่า ถ้าเล่นตามปกติเนี่ยพี่จีคงไปช่วยเด็กนะ แต่ว่า ในคลิปนี้เนี่ยพี่จีจะมา บอกทุกคนนะว่าเราจะช่วยกวางยังไง กวางเนี่ยจะช่วยเรากี่รอบนะครับทุกคนเดาว่ากี่รอบกันเนี่ยลองแบบว่าคอมเมนต์มาหน่อย ดีครับ ลัทธิจะมาบุกแล้ว เดี๋ยวลัทธิมันจะมาบุกแล้ว เตรียมพร้อมบุกเลยครับ นะฮะเราไม่ต้องยิงเลยนะตอนนี้ เราให้กวางจัดการให้ จัดการเลย น้องกวางจัดการเลย จัดการเลยครับผมจัดการเลย เดี๋ยววิธีลดเสียงเกมนิดนึง รู้สึกเสียงเกมมันดัง นี่ฮะ โอ้โห กวางกลับไปแล้ว กลับมาช่วยเราจริงๆด้วย เจ๋งแจ๋วนะฮะคิดว่าพี่จีต้องเบาเสียงเกมลงนะ เพราะว่าตอนที่อัดคลิปเนี่ยเสียงเกมน่าจะดังพอๆเสียงพี่จีเลยมันจะฟังไม่รู้เรื่องครับพี่จีต้องเอาเสียงในเกมเบากว่าทีนี้เนี่ยพี่จีก็จะมาทดสอบนะว่ากวางจะช่วยเรากี่ครั้งนะครับตอนนี้กวางอ่ะช่วยเราไปแล้วครั้งหนึ่งนะเราจะมาดูว่าแบบกวางจะช่วยเราทั้งหมดกี่ครั้งกันนะครับมาบุกไม่กลัวนะครับเรามีพี่กวางช่วยเราอยู่ กวางมาตีอีกแล้วรอบที่สอง ตีไปเดี๋ยวช่วยตี เดี๋ยวช่วยบวกให้เอาเลย อุ้ยเหมือนจะติดบั๊ก ตัวนี้หยิบไม่ได้นะคนดู มันมาตุยตรงนี้พอดี หมดแล้วพี่กวางขอบคุณมาก ขอบคุณมากเคิร์ฟ อุ้ย พี่กวาง เฮ้ยพี่กวางไม่มา คนดูพี่กวางไม่มาแล้ว พี่กวางไม่มาแล้ว เดี๋ยวพี่กวางมาแค่2รอบเองเหรอคนดู เฮ้ย พี่กวางมาแค่นี้เองเหรอ โอ้นึกว่าจะมาจนถึงแบบรอบนั้น โอ้ยทำไมลัทธิโดนไหม้ไปด้วยวันนี้ ลัทธิไหม้นะครับพี่จีคิดว่ากวางไม่น่าช่วยว่ะเพราะรอบที่แล้วก็ไม่ได้ช่วยนะครับแต่รอบนี้น่าจะเป็นรอบแบบว่าพวกแบบไม่สิมันเพิ่งวันที่62เองมันไม่น่ามีเลยปะไอ้พวกลูกตุ้มน่าจะมาแหละตอนเนี้ยคือถ้ากวางไม่มาพี่จีก็น่าจะได้คำตอบแล้วโอเคครับไม่มา เยี่ยมจริงๆ ไม่มานะฮะ มาเร็วมาเร็วมาไล่เร็ว เอ้ยติดสถานะ burn Burn หมดแล้ว คลิปนี้ก็น่าจะพิสูจน์ได้แล้ว นะ คือ เราช่วยเด็กครบทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็เตียงแล้วก็มีครบ4เตียงแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือครบ full ทุกอย่าง ถ้าจะเล่นต่อนะครับ มันก็เหลือแค่แบบทำรั้วกำแพงทำอะไรแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คืออาวุธพี่จีก็ full แล้วเนี่ย มีถุงนะฮะถุง25เลื่อยนะครับ ตัวนี้พี่จีมีอยู่แล้วนะครับ มันก็เหลือแค่แบบของเล็กน้อยๆอ่ะคนดู มีครบทุกอย่าง ค้อนก็มีให้แล้ว มันก็แค่วนแบบเราได้ลัทธิมาแล้วก็วนไปนั่น เฉยๆเองนะฮะ ที่เหลือก็คือครบหมดแล้ว easy โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปพี่จีในวันนี้นะครับเปลี่ยนตามใหม่แล้วดูน่ากลัวอย่างเงี้ยไม่รู้หวังว่าทุกคนจะชอบนะน่าจะได้คำตอบเลยครับ ก็คือกวางก็จะช่วยเราแค่2ครั้งนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะช่วยเยอะกว่านี้ แต่น่าคิดนะ ทุกคนคิดว่าไง ถ้าสมมติว่าแบบเราไม่ช่วยกวางเลยจะเป็นไง เดี๋ยวพี่จีค่อยมาทำคลิปหน้านะ ถ้าสมมติแบบเราไม่ช่วยสักครั้งหนึ่งเลย หรือว่าเราเล่นจนครบ 99 คืนแล้วเนี่ย ไม่ช่วยกวางเลยจะเป็นยังไง แล้วเรามาช่วยทีหลังเนี่ย กวางมันจะมาช่วยเราอยู่ไหม2รอบ เพราะว่าตอนที่เรายิ่งเล่นวันเยอะนะครับ ก็จะพวกลัทธิก็จะยิ่งแบบยากขึ้นใช่ไหมก็ให้กวางมาช่วยตอนนั้นไม่ดีกว่าหรอ อะไรเงี้ย โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอาให้ครบดันให้ครบ 1,000 ซับนะครับผม ไว้เจอกันครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย